สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะครับ1 มกรานะครับ2568นะครับผมขอให้ พี่ๆทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นพระหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับผมทำให้ผมมีรายได้นะครับมาจุนเจือครอบครัวนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอให้สิ่งดีๆตอบกลับนะครับหาพี่ๆทุกท่านนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับ รับประกันพระแท้สากลพร้อมใบรับประกันนะครับผม นะครับสิริทาโลยังอยู่นะครับภปรพิมพ์เล็กนะครับมาแล้วสวยๆจ๋าๆเลยคัดสวยที่สุดแล้วนะพี่นะครับผมช่องทางติดต่อตามช่องทางนี้นะครับอ๋อลืมไปลูกค้าที่ให้เก็บปลายทางนะครับขอโทษจริงๆนะครับผมช่องทางของบอยคือโอนเงินก่อนเท่านั้นนะครับผมลูกค้าบางท่านไม่สะดวกให้โอนให้เก็บปลายทางนะครับไม่สะดวกโอนก่อนนะครับขอโทษขออภัยอย่างสูงนะครับลูกค้าครับขอโทษมากๆนะครับ มันหลายขั้นตอนบางทีเราก็ต้องไปทำให้ต้องไปทำกับขนส่งใช่ไหมดีลกันให้ทางขนส่งไปเก็บเงินกับลูกค้าแล้วก็ขนส่งก็จะเอามาให้ผมอะไรเงี้ยมันหลายขั้นตอนแล้วก็มันนาน นะครับพี่ครับบอกก็เลยใช้วิธีการโอนเงินดีกว่าสะดวกนะครับ รวดเร็วนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอโทษนะครับภปรนะครับผมหลังภปรปี23ลุงๆนะครับกอไม่แตกนะครับมีลูกค้าจองไว้แล้วนะครับผมพรุ่งนี้นัดเคลียร์นะครับพร้อมใบรับการพระแท้นะครับผม พร้อมใบรับการพระแท้ให้นะฮะนี่ หันข้างก็มีใบนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมนะครับนี่นะนี่ นะครับ หันข้างก็ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหันข้างก็นี่นะองค์นี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยววางนี่ก่อนนี่เห็นไหมครับนี่ นะครับนี่นะ ครับผมส่วน อะไรนะภปรพิมพ์เล็กก็มีนะครับรับประกัน นี่ครับ อันนี้ติดจองแล้วนะครับยินดีกับลูกค้าที่ได้ไปด้วยนะครับพระสวยเต็มฟอร์มแบบนี้เราจะนะครับต้องเดินอีกกี่สนามถึงจะเจอนะครับนี่กอไม่แตกนะครับต้องดูให้ชัดเจนก่อนนะครับ เล็บมือนะครับหลวงพ่อเกษมติดนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ขอบยกสูงพื้นนะครับเห็นไหมเล็บมือติดก็สุดยอดแล้วครับ นี่ครับลุงฝั่งนี้ก็มีลุงเห็นไหมครับ นะครับไม่ธรรมดาพี่เหรียญนี้เต็มฟอร์มผมยังเสียดายเลยครับเหรียญสวยนะครับพี่ๆนี่เห็นไหมครับลุงนะครับ นะครับ สวยมากนะครับภปร โค้ดนะครับเห็นไหมยันนะครับตัวหนังสือ คมตั้งเห็นไหมครับ พื้นตึงเปี้ยนะครับ ยันไม่สึกเลย นะครับนี่รูเจาะ แล้วก็จุดจ่ายตังค์นะครับง่ายๆ นี่ครับแค่นี้เอง ครับจ่ายตังค์ได้ นะครับที่สำคัญพื้นด้านหน้าต้องเป็นแอ่งกระทะนะครับ นี่ติดจองแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอวางก่อน เดี๋ยวถ้าหลุดจองยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ลูกค้าขอให้เก็บไว้ให้ก็ต้องเก็บนะครับรักษาสัจจะ อันนี้หันข้างนะครับบล็อกรางคู่นะครับนิยมสุดแล้วนะครับของปี2025นี่ครับดูความสวยนะครับ ลุงนะครับตัวหนังสือฟอนต์ ลายเสือนะครับเส้นไหปลาร้าหลวงปู่นะครับ จีวรเห็นไหมครับพี่ๆดูความสวยลุง นะครับ เห็นไหมครับสวยจริงองค์นี้เต็มฟอร์ม เต็มฟอร์มไม่แพ้กันเลยนะครับพี่ๆครับยินดีกับลูกค้าที่ได้ไปด้วยนะครับ ราคาสุดย่อมเยาครับพี่ๆนี่ครับหูติงนะครับ ใบหน้าคมนะครับนี่ครับลุง นะครับ ด้านหลังนะครับบล็อกรางคู่นะครับนี่ครับตรงนี้นะ อายุครบ80 ปีนะครับจะมีทางเหมือนทางรถไฟพาดมาเห็นไหมครับ ยินดีกับลูกค้าด้วยครับที่ได้ไปด้วย นะครับให้ดูความสวยก่อนนะครับ นะครับไม่ธรรมดาพี่นะครับความสวยเต็มร้อยครับพี่ ไม่หักเลยอย่างนี้นะครับ จุดจ่ายตังก็ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับลุงยังขอบตัดเลยครับพี่ๆไม่ธรรมดาเหรียญนี้ขอแยกไว้ก่อนนะครับลูกค้าจองไว้ นะครับสิริทโลบล็อกโอสั้นนะครับผมสิริทโลต้องบอกก่อนว่า ไม่มีใบรับประกันนะใบรับประกันสิริทโลน่ะ องค์แบบนี้แหละนะครับแต่ไม่ใช่องค์นี้นะครับก็ได้ขายไปแล้วแล้วก็ลูกค้าไม่เอานะครับลูกค้าไม่ได้เอาใบรับประกันนะครับก็เหมือนแบบนี้เลยนะครับผมสภาพแบบนี้แหละนะครับถ้าลูกค้านะครับจะรับก็ผมให้ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าใบนั้นไม่ใช่องค์นี้นะครับองค์นี้ไม่มีนะครับผมแต่ผมรับประกันผ้าแท้ให้ไม่ต้องห่วงแล้วก็ผิวเดิมด้วยนะครับผมรับประกันผ้าแท้ให้ผิวเดิม นะครับนี่ครับจมูกแตะปลายนิดนึงนะครับผมนะครับโอสั้นนะครับนี่เห็นไหม โอสั้นนะครับสิริโตโอสั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผิวเดิมนะครับพี่ พันบวกลบนะครับพี่ครับ นะครับ1,100อะไรประมาณนี้แหละครับ ไม่ข้ามนี้หรอกนะครับเพราะว่า นะครับรุ่นนี้เขา ถ้าเป็นโอยาวนิยมกว่าแล้วก็โอยาววงเดือนจะนิยมกว่าโอสั้น นะครับถ้าโอยาวพันกลางเลย อันนี้เป็นโอสั้นนะครับพี่ๆอาจจะพันต้นนะครับ เนี่ยจมูกแตะปลายนะครับ สิริทาโรส่วนใหญ่จมูกแตะปลายอยู่แล้วครับพี่ๆนะครับ90%นี่ฮะเป็นรุ่นสุดท้าย26นะครับ คนที่มาเล่นสายหลวงปู่สุด สิริทาโรนี่คือรุ่นที่ง่ายสุดแล้วนะครับผมนะครับ รุ่นที่ดูง่ายสุดแล้วถ้าหน้าเพี้ยนก็วางเลย นะครับหน้าเพี้ยนวางเลยแล้วดูหน้า นะครับเปอร์เซ็นต์ดูหน้าอย่างเงี้ยนะครับถ้าหน้าถูกต้องแล้วก็ดูบล็อก ครับว่าบล็อกอะไร ดูผิวเดิมหรือเปล่า นะครับขอบตัดฉีกไหม นะครับ นี่ นะครับ ใครอยากได้ผ้าแท้นะครับไว้ขึ้นคอนะครับผ่านการปลุกเสกนะครับเกจินะครับผมทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงยังมีอยู่นะครับพี่ๆครับพระปกมะขามนะครับผมนะครับสวยๆนะครับ300 บาทพร้อมส่งแล้วแถมพระให้ด้วยนะครับผมเหรียญข้าวหลามตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามตัดล็อกเก็ตนะครับอันนี้เช่ามาจากวัดนะครับพี่ๆครับก็พอดีว่าปีใหม่ได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่นะครับ นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับภปรพิมพ์เล็กนะครับผม พิมพ์เล็กนะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูก่อนเปรียบเทียบกันนะครับนี่นะเหมือนเหรียญแม่แตงเลยนึกภาพแม่แตงปู่ทวดได้ไหมครับนะครับนี่แหละนะครับผมแต่ความสวยไม่ธรรมดานะครับลุงเห็นไหมครับ ด้านหลังพี่เต็มฟอร์มเหมือนกันลุงเห็นไหมครับ เดี๋ยวบอกให้ดูนะครับ1,000 กว่าบาทครับพี่นะครับบอยเปิดไว้พันกลางครับพี่ประมาณ 1,500นะครับฟอร์มนี้ก็ สตาร์ท 1,500อยู่แล้วครับพี่ ฟอร์มนี้สตาร์ท 1,500อยู่แล้วครับพี่ เห็นไหมครับขอบยกเห็นไหมครับมีวงเดือนเห็นไหมครับ ข้างฝั่งนี้เป็นลุง นะครับจมูกหลวงปู่เต็มเห็นไหมครับ นะครับนี่ครับลุงด้านล่าง เห็นไหมครับ5 เมษายน 2523นะครับเป็นพิมพ์เล็กครับลูกค้าครับเป็นพิมพ์เล็กพี่ๆครับ นะครับเห็นไหมขึ้นประหลอดด้านล่างเห็นไหมครับ สวยองค์นี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้มีลุง บนฝั่งนี้มีลุงครับนะครับคัดผ้าสวยมาที่สุดแล้วนะครับผมนะครับ คือสวยที่สุดแล้วอ่ะพี่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับลูกค้าที่ได้ไปก็นะครับยินดีด้วยนะครับพร้อมใบรับประกันด้วย เห็นไหมครับจมูกเต็มนะครับฝั่งนี้มีลุงเห็นไหม นี่ครับ นะครับคม นะ ด้านหลังนะครับภปรพิมพ์เล็ก เนี่ยลุงพี่ดูสิ นะครับผมไม่ได้โม้นะครับ แต่เรามาดูรูเจาะพิมพ์เล็กกันนะครับเห็นไหม ครับ นี่ยื่นออกมานิดนึง นะครับ เนี่ยลุงจ๋าเลยครับพี่ๆ นะครับองค์นี้เปิดไว้ 1,500ครับพี่ 1,550 บาท นะครับ สวย จริงๆบอยมีอันนี้อยู่นะแต่ว่าไม่ถนัดเนี่ยเวลาเขารีวิวเขาจะใส่นี้ใช่ไหม ผมไม่ถนัดอ่ะผมถนัดถือนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับพี่ระวังอยู่ ระวังนะครับ มือเราไม่ได้ลื่นนะครับไม่เป็นไร ไม่ได้มีเหงื่อ นี่ขอบตัดเห็นไหมครับตัดฉีกเห็นไหม ครับตัดฉีกเนาะเห็นไหมครับลูกค้านี่เนาะมาดูฝั่งนี้ได้นะครับเราพลิกมาฝั่งนี้นะครับ ดีเขาจะตัดฉีกเลยเห็นไหมครับ ปี23นะครับ ครับแค่นี้เอง นะครับเต็มฟอร์มมากครับพี่พร้อมใบรับประกัน พร้อมใบรับประกันนะครับนี่ รับประกันจากพี่บอลนะครับ บอลอมริต นะครับพี่ชายที่น่ารักนะครับผมไม่ต้องห่วงครับพี่นะครับผมพี่บอลนี่ก็นะครับเป็นระดับ เขาเรียกว่า ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับ อันนี้หลวงพ่อคูณ อันนี้ก็ ไม่ได้แบ่งหรอกพี่ผมเก็บนะครับเพราะว่าทันหลวงพ่อแล้วก็หายาก เป็นทรงสี่เหลี่ยมสแตม เอามาให้ชมเฉยๆเป็นเสริมบารมีครับพี่นะครับเป็นรุ่นเสริมบารมี พระไม่ได้ผ่านการใช้ครับพี่พระไม่ได้ผ่านการใช้บอยเก็บ นะครับอันนี้ก็ ขอแยกไว้ก่อนอันนี้ไม่ได้แบ่งนะพี่นะครับผมพอดีก็อยู่ในชุดที่ว่าเอามารีวิวก็ขอแยกไว้ก่อน หรือถ้าลูกค้าจะแบ่งก็ค่อยหลังไมค์หาบอยแล้วกันครับพี่ไม่กี่บาทครับพี่ไม่กี่ร้อยนะ200-300ลูกตะกร้อ300นะครับพร้อมส่งนะครับลูกตะกร้อมหาอุดนะครับ เอาไว้ตั้งหน้ารถก็ได้นะครับลูกค้า องค์นึงปิดไปแล้วองค์ที่ว่ามีเลี่ยมใช่ไหมครับปิดไปแล้วนี่ครับออกวัดกาหลงนะ เดี๋ยวบอกให้ดูครับ300 บาทนะครับนี่ครับผมหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผม ปกมะขามนะครับอันนี้ปกมะขามน่าใช้มากๆครับใครมองหาพระนะครับไว้ขึ้นคอนะครับผม ที่อยากได้พุทธคุณจริงๆนะครับผมที่อยากได้พุทธคุณจริงๆแล้วก็ผ่านนะครับการปลุกเสกนะครับผมทั่วฟ้าเมืองไทยเกจินะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับและรุ่นนี้นะครับผมปลุกเสกวันเกิดหลวงปู่ด้วยนะครับผม นะครับผม นะครับปกมะขามนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเลี่ยมขึ้นคอได้ครับให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกให้คนที่เรารักนะครับผมใช้พุทธคุณได้นะครับพี่ๆครับ นะครับไว้เปิด300 บาทนะครับพี่ๆนะครับยกคู่นะครับผม ยกคู่เอา450 บาทพอครับพี่ นะครับ ขอกำไรสัก 60-70 ให้ลูกสาวนะครับพี่ๆนี่ครับด้านหลังนะครับพี่ๆนะครับ ดีไปกราบหลวงปู่มานะครับก็ได้เช่ามาหลายรายการอยู่ นะครับมาแบ่งปันเผื่อพี่ๆมองหาพระไว้ใช้พุทธคุณนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ300 บาทครับผมพร้อมส่งถึงหน้าบ้านเราแถมพระให้ด้วยนะครับ ถ้ายกคู่เบา450 บาทพอครับพี่ นะครับพร้อมกล่องนะครับปลุกเสกนะครับเป็น30 สิงหา67นะครับผมรับประกันนะครับผมพระแท้ นะครับผมแต่ต้องบอกกันว่าเป็นพระใหม่นะครับผมถ้าพี่ๆนะครับเชื่อเรื่องพุทธคุณถ้าได้ดูประวัตินะครับวัตถุมงคลนะครับ ของวัดสะพานสูงทุกรายการทุกรุ่นศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับมีพุทธคุณหมดนะครับแม้กระทั่งเม็ดดินนะครับก้อนดินก้อนหินหรือใบไม้ที่อยู่ในอาณาเขตของวัดสะพานสูงนะครับผมนะครับศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับผม นะครับ ความเชื่อครับเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องเล่าวัตถุมงคลนะครับทุกรุ่นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับผมที่อยู่ในอาณาเขตนะครับไม่ว่าเราจะสร้างรุ่น1รุ่น2เราไม่มีเงินไปเช่าเป็นแสนเป็นล้านหรอกครับพี่ๆครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมอย่างเงี้ยปิดตาหลวงปู่เอี่ยมตะกรุดโสรสเป็นล้านพี่นะครับเหมือนเหรียญหลวงปู่ทวดนี่แหละนะครับผมพระอาจารย์ทิมนะครับเห็นหลวงปู่ในนิมิตก็ได้จัดสร้างขึ้นมานะครับ2497ว่านนะเนื้อว่านนะเป็นล้านนะครับผมเราก็ไม่มีเงินไปเช่าบางคนก็ไปเช่าใต้ร่มเย็นนะครับผม1,000 กว่าบาทบางคนก็ไปเช่าอ๋อง วัดห้วยมงคลนะครับ เนี่ยลูกสาวผมก็แขวนนะครับผมวัดห้วยมงคลนะครับผม เป็นพระผงของขวัญนะครับ100 200นะครับผมเราใช้พุทธคุณนะครับเห็นไหมครับเหรียญหลวงปู่ทวดยังไม่ทันหลวงปู่เลยนะครับไม่มีใครเห็นหน้าหลวงปู่ด้วยทำไมคนถึงศรัทธาทำไมคนถึงห้อยหลวงปู่ทวดนะครับเหมือนกันครับผมเหมือนกันอันนี้ก็คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับก็อยากมาแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆที่มองหาพระไว้ใช้พุทธคุณนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับสวยๆเหมือนกันนะครับผมพร้อมกล่อง นะครับนี่ครับ พิธีเสาห้านะครับนี่เห็นไหมครับ พร้อมกล่องจากวัดนะครับผมพระแท้นะพี่ๆ พระแท้จากวัดเลยนะครับพอดีไปกราบหลวงปู่มาก็เลยติดมานะครับเช่ามา นี่ครับ นะครับ350 บาทครับพี่350 บาทครับพี่ถ้าเป็นเหรียญข้าวหลามตัด ปกมะขาม300ถ้วนๆครับผม ก็ลองต่อรองมาได้นะครับพี่ๆครับลองต่อรองมาได้ไหวเท่าไหร่นะครับ ไหวเท่าไหร่ครับผมแบ่งให้ไปใช้พุทธคุณนะครับพี่ๆไม่ต้องฟิกเป๊ะนะครับต่อรองมาได้เลยนะครับต่อรองมาได้เลยนะครับนี่ ด้านหลังนะครับนี่ ไหม นะครับเดี๋ยวผมแบ่งให้นะครับไปใช้พุทธคุณ นะครับไม่ต้องห่วงครับพี่ผมคุยง่ายคำเดียวเลยนะครับผม ปกมะขามผมมีทั้งหมด5กล่องนะครับผมแต่พี่ๆนะครับเช่าหลายกล่องผมลดให้นะครับลดให้เยอะเลยนะครับลดให้นะครับผมแบ่งปันนะครับผม นะครับใช้พุทธคุณหลวงปู่นะครับแน่นอนนะพี่ๆผมเชียร์เลยนะครับถ้าอยากได้พระที่ใช้พุทธคุณจริงๆแนะนำล็อกเก็ตอย่างนี้คือล็อกเก็ตเขาสร้างไม่เยอะนะครับล็อกเก็ตทำไมถึงแพงล็อกเก็ตสร้างไม่เยอะนะครับล็อกเก็ตบอยเปิด400นะครับผม50 บาท นะครับจากวัดก็300กว่าแล้วพี่ๆนะครับผมนะครับกำไรไม่ถึง100คิดว่าให้ค่าขนมลูกสาวไว้แล้วกัน นะครับด้านหลังพิธีเสาห้านะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆนะครับพี่ๆนะครับล็อกเก็ตพร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลยนะครับ ปกจะสร้างเยอะกว่านะครับล็อกเก็ตจะสร้างไม่เยอะนะครับล็อกเก็ตถึงจะมีราคาสูงนิดนึง นะครับเป็นฉากสีฟ้าเนี่ยครับพร้อมขึ้นคอ นะครับนี่ ล็อกเก็ตบอมีองค์เดียวพี่ๆนะครับไม่ได้เช่าเยอะเพราะว่า นะครับก็ราคาบางทีเราก็ไม่มีตังค์นะพี่เนาะ นะครับผมก็เลยเช่าปกมะขามมา5กล่อง เผื่อมีพี่อยากได้นะครับไปใช้พุทธคุณหรือให้ญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ให้คนในครอบครัว นะครับส่วนล็อกเก็ตบอยเช่ามาแค่องค์เดียว นะครับถ้าไม่มีพี่ๆเช่าต่อเราก็เก็บแค่นั้นเองครับพี่เราก็บ้านผมก็อยู่ไม่ไกลจากวัดสะพานสูงด้วยนะครับก็ นะครับไม่เป็นไรเราคนพื้นที่นะครับเราศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้วนะครับผมก็เก็บนะครับ อย่างนี้ก็300 บาทนะครับ ถ้ายกคู่ก็เอา450 บาทพอนะครับผมนะครับกำไรนะครับไม่ถึง100นะครับอย่างที่บอกว่าให้ค่าขนมลูกสาวนะครับบอกก็โอเคแล้วพี่ๆนะครับแบ่งเขาเรียกว่าอะไรนะครับ บารมีหลวงปู่ครับพี่นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ไปใช้พุทธคุณนะครับโอเคครับสนใจรายการไหนนะครับผมข้าวหลามตัด เมื่อกี้บอกเขาเลยนะ350 บาทแล้วกันพี่350 บาทครับ ล็อกเก็ต450ครับปกมะขาม300ถ้วนนะครับผม300ถ้วนหรือพี่ๆไหวเท่าไหร่ลองต่อรองมาได้นะครับผมนะครับถ้าไม่ขาดมากนะครับผมขอแค่เสมอตัวก็แบ่งให้นะครับผมนะครับแต่พี่ๆก็ต้องออกค่าส่งเอาเองนะครับแค่นั้นเองนะครับแบ่งปันไปใช้พุทธคุณนะครับผม ต้องย้ำว่าแบ่งปันไปใช้พุทธคุณนะครับนะฮะถ้าอยากได้พระดีๆขึ้นคอนะครับแนะนำนะครับปกมะขามสวยๆนะครับ โอเคครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ